เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาปาราณสิยังวิหรติอิสิปตเนมิคทาเยตัตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิตเวเมภิกเวอันตาปะปชิเตนะนะเสวิตาพายโยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโคอิโนธัมโมโกตุชนิโกอนริโยอนาถสันหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคตุโคอนริโยอนาถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโคไสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายามโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมาจิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอิทังโคปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณังปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยามปิ
ชังนรพันติ
ตามปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสาคตาตาตระตาตราพินันทินีเสยทิทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะเสสวิราคนิโรโธจาโคปฏินิสสโก
มุติ
อนาลโยอิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอาทังคิโกมาโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริเยยันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริยาตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเวปุเพ อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุทธังอโห สิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสพัมมเกสสมณพรามณิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมารเกสพรัมมเกสสมณพรามณิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจะปนเมธัสสนังอุทปาทิอกุปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาทิธานิปุนาภโวติธรรมโวจะภควาอาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจะปนเวยาคารณาสมิงธัญญมาเนอายัสสมโตโกนทัญญาสวิรชังวิตมารังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุตยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติภวติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอาปติวัติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ โอมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเท วาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาพมปาริชาชาเทวาสัทธมนุสาเวสุงพรหมปริสัชชานังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมปโรหิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงพรหมปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพรหมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงมหาพรหมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตาภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงปริตาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปปมานาภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอัปปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาภัสราเทวาสัทธมนุสาเวสุงอาภัสรานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตสุภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงปริตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปปมาณสุภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอัปปมาณสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุภกินนหกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงสุภกินนหกานังเทวานังสัทธังสุตวาเวหาภราเทวาสัทธมนุสาเวสุงเวหาภลานังเทวานังสัทธังสุตวาอวิหาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวาอัตตปาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอัตตปานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสีเทวาสัทธมนุสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัทธังสุตวาอกนิทกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอาปติวัติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหเตนะคะเนนะเปนะโมโหเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโท อาภุงคันจิอายัญจตัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติตังอายสมโตโกนทัญญาสอัญญาโกนทัญโยตเววนามัง อาโหสิติ